ทุเรียนหมอนทองเมืองไทยของแท้ไม่ซื้อเสียดายนะ
มาดูหน่อย
ไม่ต้องหรอกอร่อยทุกลูกนั่นแหละ
ยังไม่สุก เนื้อยังไม่หลวม ส่วนลูกนี้สุกเกินไป เนื้อขม
นี่ ทำไมซื้อก็ไปเลย
ไม่เอา จิวจือเฉียง ปรับเปลี่ยนเส้นทาง ที่อยู่คือ วัดไทย
ง่าย แขกผู้มีเกียรติจะไปไหนครับ
ซอยคาวบอย
ซอยคาวบอยเหรอ No problem come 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 300 for two
No, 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 no 100 one man.
ตัวเอ้ยมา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 ผู้โดยสารเชิญนั่งก่อนเชิญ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 
อ่ะ
นี่จะไปทำอะไรที่ซอยคาวบอยเหรอฮะ
ก็ต้องไปดูอาโกโก้สิ
โอ้โถเอ้ยอาโกโก้ตอนนี้นะไม่ฮิตแล้วนี่พี่สองคนออกจอหล่อผมจะพาไปที่ใหม่นะผู้หญิงสวยมากรับประกันได้เลย
อืม
เฮ้ยดีเลย
เอาไงลูกพี่
ไปสิ
ไปไปไปเร็วเร็ว
ได้ไม่มีปัญหาไปอย่างเร็วเลยเร็วมากด้วย
คนสวย มานั่งนี่เดี๋ยวพี่จะเลี้ยงเหล้า
Sorry.
Sit here I buy you a drink. นี่พูดจีนไม่ได้จริงเหรอฮะ
ฮะ
นี่อย่าว่าฉันเลยนะ แต่กลัวว่าพอขึ้นเตียงจะกลายเป็นกระเทยนี่เลย
แหมลูกพี่พูดอะไรเนี่ย
What are you guys talking about?
ฉันอยากให้เธอนอนด้วย2-3 คืนโอเค
ฮะ
นี่เจ้าบ้า ลืมแล้วเหรอคืนมะรืนมีงานสำคัญนะ
วางใจหน้าลูกพี่เพราะงั้นคืนนี้ฉันจะเล่นให้พอ Stay with me tonight.
Maybe. Excuse me, I need to touch up my makeup.
โอเค ยิ่งดูยิ่งสวยจริงๆไม่รู้ว่าลีลาเป็นไง <laughs>
เป้าหมายมีความเคลื่อนไหวคืนมะรืน
ตาบอดกระเทยเหรอ
เอาแต่กินอยู่ได้
ขอโทษที
ดูทางหน่อยสิ
ค่ะ